ครับสวัสดีครับเดี๋ยว วันนี้นะครับเป็นที่พิเศษนะครับฟิตนิวครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านครับไปชมเบื้องหลังไม่ใช่เบื้องหลังนะครับการเตรียมการที่จะประกวดโครงการ Freshie Boy and Girl สำหรับคณะอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีเบื้องหลังผมกำลังน้องๆกำลังเตรียมสถานที่เดี๋ยวไปชมกันครับ อันนี้นะครับน้องๆกำลังเตรียมการวันนี้เป็นซ้อมพิเศษครับครั้งแรก มาดูเหล่าหนุ่มหล่อสาวสวยของคณะอุตเราครับ กำลังซ้อม เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับพี่เลี้ยงดีกว่านะครับสักคนหนึ่งก่อนก่อนที่จะพบกับผู้แข่งขัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นพี่เลี้ยงหรือว่าอะไรครับหน้าที่วันนี้
อ๋อเป็นพี่เลี้ยงนางงามค่ะ
นางงาม
ค่ะ
นางงามจักรยาน
นางงามอะไรครับ
เอ่อดาวค่ะ
นางงามดาวนะครับไม่ใช่นางงามจักรยานนะครับ
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
คนไหนครับ
อ๋อ คนนั้นค่ะ
สามตัวหลังนี่แหละค่ะ
ใช่
สามตัว
สามตัวนี้แต่ว่ามีเป้าหมายแรกครับ สวัสดีครับ เหยียบคนแรกครับถามดูครับชื่ออะไร สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ตา จี ห้า ค่ะ จี ห้า ค่ะ
พูดน้อยครับจะต่อยบนเวทีหนักๆครับมาแล้วครับคนที่สองครับถามดูชื่ออะไรสาขาอะไรครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ฟ้า จี หนึ่ง ค่ะ
ตัวแทนจากสาขาวิชา
ศิลปศาสตร์ค่ะ
สู้ไหมครับ
สู้
สู้สู้ครับสู้ คนต่อไปครับสวัสดีครับจากสาขาอะไรครับ
มุ้ย จี แปด ศิลปศาสตร์ค่ะ
จี แปด ศิลปศาสตร์สู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาซ้อมเดินค่ะ ซ้อมเดินค่ะ
วันนี้มาซ้อมเดินนะครับด้วยว่าปกติแล้วเดินไม่ค่อยเก่ง ปกติแล้ว ส่วนมาก การสีซอจะนั่งสีในห้องครับแต่ว่าวันนี้เขาทำอะไรอยู่สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อใบครับ
ที่ไหนครับ
บี ห้า ครับ
บี ห้า บี ห้า นะครับ จากสาขาวิชาอะไรครับ
เอ่อ สาขาบริหารธุรกิจโปรแกรมการจัดการครับ
วันนี้มา สีซอให้ใครฟังครับ
ให้ พี่ๆฟังครับ
ชัดเจนไหมครับช่างภาพ ครับตอนนี้เขากำลังอยู่ในโลกส่วนตัวนะครับซึ่งเขากำลังเช็คว่าตอนนี้ยอดนิยมของเขาเท่าไหร่แล้ว
ไม่ใช่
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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากสาขาอะไรครับ
อ่าจ๋าจ้าค่ะจากสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ โปรแกรมวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
ความสามารถพิเศษที่จะโชว์บอกได้นิดๆไหมครับว่าจะใช้อะไรโชว์เพื่อน
อ่าตอนนี้เป็นความลับค่ะเพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้เลยครับโชคชะตายังไง
รับรองไม่ ค่ะ
แล้วแล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
มาซ้อมเดินค่ะเขาบอกให้มาซ้อมเดิน ปกติก็เดินทุกวันอยู่แล้วล่ะค่ะ
เดินทุกวัน
ปกติเดินทุกวันอยู่แล้วพี่
อ่ะเอาละครับเขาเดินกันทุกวันไปเรื่อยๆครับเหมือนนกไข่อง มาครับ วันนี้เรามาอยู่อยู่ที่หนุ่มหล่อนะครับซึ่งมีตอนนี้จากหลายๆคนเข้าไปแล้วจะเห็นถึงค่านิยมความนิยมของเขานะครับ
ครับผม
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเต้ยสมตอสฮะ
เต้ยสมตอส
ครับผม
เต้ยสมตอส
ครับผม
เต้ยสมตอส
ครับผม
ฉายานะครับ
เบอร์หนึ่งครับผม
พี่เลยครับ
ตีจอครับผม
อ่านะครับ โอ้โหวันนี้วันนี้มามาซ้อมเดินเหมือนกันนะ
ครับมาซ้อมเดินครับผม
ปกติเดินยังไงครับ
ครับปกติเดินแบบนี้ฮะ เดินแบบนี้ฮะ เดินแบบนี้ฮะ
เห็นไหมครับตอนนี้เขาเริ่มหลุดไปแล้วนะครับอีกสักพักน่าจะหลุดกว่านี้ครับไปดีกว่าครับคุยด้วยไม่ได้ ครับยังเหลือยังเหลือสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพรค่ะ จี เจ็ด ค่ะ
พร จี เจ็ด นะครับเจอสดใสลุงบัวดองบ้างไหมครับ วันนี้มารักน้องพรนะ อ่าน้องพรมีอะไรโชว์พิเศษพิเศษ
ยังยังเลยค่ะยังไม่มี
ยังไม่มีนะครับเออลืมไปสาขาวิชาอะไรครับ
สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ
ไฟฟ้านะครับ พอแล้วครับขอบคุณครับ เป้าหมายเราครับคนไหนครับ เอ่อสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใสแค่ไหนครับ
อะไรนะคะ
แค่ไหนครับ
ดูหน้าสิคะ
ดูดูหน้าครับดูหน้าสังเกตสังเกตใบหน้าครับ
อย่าซูมมากค่ะเดี๋ยวเห็นเม็ดสิว
ใสแค่ไหนครับเห็นถึงเม็ดสิวครับ
จี สอง นะคะ จี สอง พี่ไม่ถามตอบเอง
กำลังจะถามพอดีนะครับ จี สอง วันนี้มาซ้อมเดินครับถามไปแล้วนะครับรู้ว่าซ้อมเดิน โชว์พิเศษพิเศษคิดไว้ในใจเนี่ยจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ไหมฮะ
ก็น่าจะมีนะคะรอดู
ตอนนี้ค่านิยมหรือว่ายอดไลค์ พุ่งกระฉูดหรือยังครับ
อ๋อได้สองสามหมื่นแล้วค่ะ
สองสามหมื่นแล้วครับแม่ เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวเราเข้าไประบบดูฮะคนต่อไปครับ ตอนนี้ เพิ่งมาเป็นบางส่วนบางที่นะครับเดี๋ยว เรามา ดูกำลังแรงงานของเราก่อนก่อนที่จะพบนางงามคนต่อไป
ได้มาเราบอกอินบอก
ครับวันนี้เดี๋ยว ทั้งวันนะครับแรงงานที่ทำกิจกรรมดีไซน์ ภาพบรรยากาศตอนนี้ยังยังเพิ่งไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่ทันนะลองดูต่อไป ที่ก้มหน้าก้มตาไม่ทำอะไรครับ เช็คไลน์ครับเช็คไลน์ ยี่ห้อนี้เช็คไลน์ฮะเช็คไลน์
ซัมซุงฮะซัมซุงฮีโร่เช็คไลน์ครับผม
ครับเอ่อ
เอส สาม ครับ เอส สาม
วัดหน้าที่มีมีอะไรบ้างครับวันนี้
ตอนตอนนี้ก็รอรอรอขั้นบันไดเล็กๆน้อยๆฮะแล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปูพรมเพื่อให้ผู้เข้าประกวดนะฮะได้เข้าเดินการ ได้แบบสบายเท้าไม่ต้องรอสะดุดอะไรนะฮะผมรอจามผลงานไป
เอาง่ายๆว่าเป็นห่วง
เป็นห่วงครับเป็นห่วง
ผู้ประกวดใช่ไหม
ครับผมเป็นห่วงมากเลยครับคือน้องๆเขากำลังแบบตั้งใจกันมาก
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ห่วงมากครับ
ครับเป็นผู้หญิงก็ห่วง
เรามาดูหน้าหล่อๆทางนี้บ้างนะครับ หัวหลักหัวเรือใหญ่ครับวันนี้ ท่าน นายกครับ
ครับผม
เป็นไงครับ
ก็
ต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณจะทำอะไรต่อฮะ
ต่อจากนี้เป็นต้นไปครับผมก็จะ รอดูน้องๆที่มาเดิน ซ้อมบนเวทีนะครับเพราะว่าหลังจากที่จัดเวทีมาตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะครับ เพราะก็เลยตอนนี้ก็เลยรอดูน้องดูว่าน้องจะมีลีลาและท่าทางในการ ซ้อม
จริงครับเอาจริง
เด็ดขนาดไหนครับผม
จริงมาก
ครับผม
พูดมากไปไหมครับ ไม่อะไร
ไม่ก็ไม่เท่าไหร่ครับขอบคุณครับผม
เอาผู้ชายเราจะไม่อยู่นานนะครับเราไปดูต่อผู้เข้าประกวดคนต่อไปครับ มาแล้วครับเหลืออีกสาขาวิชานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นผู้เข้าประกวดนะครับไม่ทราบว่าจีไหนครับ
ค่ะ จี หก ค่ะผู้เข้าประกวด จี หก
สาขาวิชา
สาขาวิชาบริหารธุรกิจชื่อเล่นน้ำค่ะ
ตอนตอนตอนนี้กำลังทำอะไรครับเช็คเรตติ้งก็ฮะ
ตอนนี้กำลังหาเพลงการแสดงอะค่ะ
อ๋อมาเตรียมการแสดงนะครับวันนี้วันนี้วันนี้ใครมาเตรียมการแสดงแล้วมาทำอะไรฮะ
วันนี้เขาให้มาหัดเดินค่ะบนเวที
ท่านผู้ชมครับเขากำลังหาเพลงที่เตรียมการแสดงดูนี่ครับ เป็นไงครับเขากำลังหาเพลงอยู่นะครับ สุดยอดมากมันเป็นส่วนหนึ่งนะฮะโอ้โห อ่าครับชื่อเล่นชื่อว่าอะไรนะครับ
ชื่อน้ำค่ะ
น้ำจี
จี หก ค่ะ
น้ำจีหกนะครับหาเพลง เอางี้นะครับผมว่าก่อนที่จะคนต่อไปคัดก่อนไหมครับ ครับตัดเข้ามาอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้องๆเขากำลังเตรียมซ้อมท่าเดินนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับสิบสองคู่ที่จะซ้อมกันวันนี้นะครับใคร ที่จะเดินได้สวยแล้วก็ตั้งอกตั้งใจในการซ้อมวันนี้เผื่อวัน ถึงวันที่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวนี้สิบเอ็ดอย่างเต็มฟอร์มเต็มรูปแบบ ข้างหลังผมครับกำลังซ้อมดูครับ ที่ท่านเห็นหนุ่มหล่อเมื่อกี้นะครับเป็น เดือนนะครับผู้ที่ได้รับตำแหน่งเดือนของปีที่แล้วครับ มาเทรนให้กับรุ่นน้อง คู่นี้จากสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกของเอ่อเดือนก่อนนะครับ ว่าที่เดือนก่อนนะครับว่าเดินกี่รอบแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง ขนาดซ้อมประมาณไหม สวัสดีครับเอ่อ ตัวแทนจากสาขาอะไรครับ
จากสาขาไฟฟ้าครับผม
ครับเดินกี่รอบแล้ว
เดินเพิ่งเดินไปรอบเดียวเองครับ
เป็นไงครับขาสั่นไหมครับ
ก็ครั้งแรกก็สั่นมากเลยครับ
อะไรสั่นครับ
ขาครับ
โอเคครับขาไฟฟ้านะครับเอ่อดีเท่าไหร่ครับ
บีบีสี่ครับผมไฟฟ้าครับผม เก๋าครับ
เก๋าเนี่ยฟังในชื่อครับเก๋าเก๋าเก๋าคนต่อไปครับ เอ่อปีไหนครับผมสวัสดีครับ
ครับ ปีสามครับ
ปีสาม ปีสามชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
คังครับ
คัง
คัง
คังคังนะครับปีสามนะครับเดินกี่รอบนะ ครับเดินกี่รอบนะครับ
รอบเดียวครับ
รอบเดียวแต่ครับคิดว่ารอบเดียวผ่านมั่นใจ
ไม่ครับ
ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไป ข้างหลังครับไปดูสาวๆ ตามผมมาเลยครับ เอ่อห้องนี้เป็นบรรยากาศห้องห้องเก็บตัวของเราหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับ มีห้องน้ำส่วนตัวด้วย ไป ท่านท่านผู้ชมครับ มีแอบด้วยครับ ลงมาครับ อ่า อ่า <laughs> เดี๋ยวของเราไปแล้วครับ ที่เห็นกำลังพักเหนื่อยนะครับเดินไปแล้วสามสิบแปดรอบนะครับยังไม่พอใจเดี๋ยวทักทายสองสาวด้วยกันครับสวัสดีครับจากสาขาอะไรครับ
วิศวกรรมอุตสาหการค่ะ
สาวสาการ G เท่าไหร่ครับ
จี สามค่ะ
G สามชื่อ
มิ่งค่ะ
ชื่อนี้นะครับ เป็นไงครับเดินยาก
ก็ยากนะคะ
ยากนะครับ คาดว่าวันนี้จะเดินซ้อมสักกี่รอบดี
สิบรอบได้มั้ง
สิบรอบนะครับสองสาวสาการครับ G
จี สามค่ะ
G สามนะครับอีกคนหนึ่งครับ G
สี่เก้าค่ะ
G เก้าชื่ออะไรครับ
แพรค่ะ
อะไรนะ
แพรค่ะ
น้องแพรนะครับ G เก้ายังไงก็เชียร์ G เก้าด้วยละกันวันนี้น้องแพรเดินกี่รอบแล้วครับ
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียวนะครับพอแล้วใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
คู่เราคนไหนครับคู่เรา
พี่แซมค่ะไม่มาค่ะ
พี่แซม
ยังยังไม่มาค่ะ
อ๋อติดรถติดแล้วครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
สงสัยติดสาวแล้ว
<laughs> สงสัยจะใช่ค่ะ
แมว เดี๋ยวเรามาหา คนนี้เมื่อกี้ เดินไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาถามกันว่าบันไดเรา ดีไหมนะครับกับการก้าวขึ้นเป็นไงครับกับความรู้สึกกับบันไดที่ให้ก้าวขึ้น
โอ้โหค่ะ แบบ กำกำลังดีเลยค่ะ
ครับ กำลังกำลังดีนี่หมายว่าบันไดแข็งแกร่งใช่ไหมฮะ
ใช่อีกเลยค่ะเป็นบันไดเนี่ย
โอเคเดี๋ยวทีมงานจะปรับปรุงให้ใหม่นะครับเดี๋ยวมาถามคนนี้บ้างครับเห็นเดินไปแล้ว ห้าสิบกว่ารอบ นะครับ G
จี ห้า ค่ะอ่าจี
G ห้าน้อง
ห้า ค่ะ บริหารค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
รู้สึกว่าคนนี้นะครับเขาจะขอกำลังใจตลอดเลยนะ กี่รอบแล้วครับ
หลายรอบแล้วค่ะ
ผ่านไหม
ยังไม่ดีพอค่ะ
ยังไม่ดีพอคาดว่าวันนี้จะพอดีไหมครับ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆครับ สาวชุดแดงเป็นไงบ้างครับวันนี้เดินกี่รอบแล้วครับน้องจ๋า
พี่เอาข้างไหนเอาข้างนี้เหรอสวัสดีค่ะ
ครับ เนี่ยอีกรอบสอง
จี สี่ค่ะ ลืมรอบแรก
เอารอบแรกนะครับ
ชื่อจ๋าจ้า
จ๋าจ้านะครับจ๋าจ้ากี่รอบแล้วครับการเดิน
รอบเดียวค่ะ
รอบเดียว
รอบเดียวก็ปวดบีแข้งรู้จักไหมพี่ภาษาอีสานวลคำ
ภาษาอีสานวรรณคำวันนี้เสนอคำว่า
ปวดบีแข้ง
ครับจ้าจ๋าครับปวดดีแข้ง
ขอกำลังใจด้วยนะ เอาบ้างเอาบ้าง
เอาบ้างนะฮะอิจฉาเพื่อนเอ่ออีกคนหนึ่งครับเมื่อกี้ผมเห็นแอบแอบชุดสีขาว แอบไปไหนแล้วนะครับเดี๋ยว สักครู่คงจะเห็นกัน เอ่อ ก็ช่วงนี้เดี๋ยวดูบรรยากาศในในในภาพรวมนะครับ ครับก็บรรยากาศวันนี้เป็นบรรยากาศวันแรกของการ ซ้อมนะครับของน้องๆก็ เต็มที่นะครับดูจากกองเชียร์แล้วก็น้องๆที่อยู่บนเวทีนะครับ อย่างนี้ กองเชียร์นี่แบบรับลิ้นปิ้นตาใส่ลมมากเลยเอาเป็นว่าวันนี้ผมส่งทุกท่านเข้านอนนะครับกับเทปบรรยากาศของวันนี้ วันพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งช็อตนะครับจะให้ชมกัน ผมจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศที่น่ารักน่ารักของเราหนุ่มหล่อสาวสวยวันนี้ ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ